สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ bnctoolingshop.com นะครับ จะมานำเสนอตัว Infrared Thermometer นะครับ โมเดล AR 300 Plus นะครับ ก็ตัวนี้ จะวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ32 องศาเซลเซียสนะครับ ถึง 400 องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าลบ 26 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ถึง 752 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก็ความละเอียดอยู่ที่ 0.1 องศานะครับ โอเค เราก็ไปดูการใช้งานกันเลยนะฮะ ภายในนี้ก็จะมีuser manual นะครับ ให้ 1 ใบนะฮะ ก็ไปดูการใช้งานนะครับ ก็ตัวเครื่องนะฮะ จะใช้ถ่าน 9 โวลต์นะครับ 9V นะฮะ ก็วิธีเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดค้างแบบนี้เลย โอเค เราไปดูปุ่มกดกันนะครับ เรื่องฟังก์ชันปุ่มกดนะฮะ ตัว EMS นี่ก็คือเป็น เหมือนการสะท้อนนะครับของการตกกระทบนะฮะของวัตถุนะครับ ก็คือ standard เขาจะตั้งไว้ที่ 0.95 นะครับ โอเค แล้วปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วยนะครับ จะเป็นองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มเปิดกับปิดเลเซอร์นะครับ แล้วก็เปิดกับปิดไฟนะฮะ โอเค แบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ก็คือสามารถกดค้างแล้วก็เลื่อนหาอุณหภูมินะครับ แล้วพอเราปล่อยปุ๊บ เขาก็จะค้างค่าโฮให้นะครับ ก็คือค่าสูงสุดนะฮะ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ โอเค ก็ถ้าหากสนใจนะครับ ตัวเครื่องSMRAT SENSOR AR 300 Plus นะครับ ตัวนี้ก็ติดต่อได้ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ